ได้แต่วิเชียรบอกห้ามคิดหรือทำแบบนั้นโดยเด็ดขาด เย็นวันนั้นเอง ที่ต้นตัดสินใจไปยังห้องทดลองวิทยาศาสตร์แล้วใช้สารเคมีอันตรายที่มีฤทธิ์ทำให้สลบโปะใส่ตัวเอง เพราะเขาคิดว่าถ้าหากเขาถอดวิญญาณออกไปจากร่างก็อาจจะสามารถไปช่วยวิเชียรไว้ได้ขณะนั้นกลุ่มเพื่อนๆก็เข้ามาเห็นต้นที่นอนสลบอยู่ หมอหนุ่ยก็เลยเข้าใจว่า ต้นตั้งใจจะถอดวิญญาณไปช่วยวิเชียรแน่ๆก็เลยบอกให้เพื่อนๆช่วยย้ายร่างต้นไปยังสระเก่าเพื่อช่วยให้เขากลับร่างได้เร็วขึ้นและบอกเพื่อนอีกคนให้ไปบอกครูปานี ขณะนั้นวิญญาณของต้นก็ได้ออกจากร่างและรีบวิ่งมาที่สระเก่า และเขาก็ได้เจอเข้ากับวิเชียรที่กำลังจมน้ำ ต้นจึงรีบกระโดดลงไปช่วยซึ่งคราวนี้ต้นนั้นสามารถจับวิเชียรและช่วยเขาขึ้นมาได้ แล้วภาพก็ตัดมายังกลางทางเดินเข้าหอพักที่ต้นและวิเชียรได้เดินคุยเล่นกันแล้วจู่ๆวิเชียรก็พูดขึ้นว่าเขาต้องไปแล้วต้นทำหน้าเหมือนจะรับรู้ได้ว่าคำพูดนั้นสื่อถึงว่าวิเชียรนั้นได้หมดห่วงและก็ต้องไปผุดไปเกิดแล้ว ก่อนที่ต้นจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาเจอเพื่อนๆที่กำลังพยายามปลุกเขาอยู่แล้วสักพักครูปราณีก็ได้ตามเข้ามาเจอพวกเขา ในวันสุดท้ายก่อนการปิดภาคเรียนต้นและเพื่อนๆก็ได้มานั่งบนแท้งน้ำสูงและมองวิวของโรงเรียนและพวกเขาก็ได้สนิทกันมากขึ้นแล้วสักพักเสียงประกาศของโรงเรียนก็ดังขึ้น เรียกให้ต้นนั้นไปเจอผู้ปกครองที่มารับหน้าตึกต้นได้เจอกับแม่และน้องแต่เขาไม่เจอพ่อ แม่บอกว่าพ่อนั่งรออยู่ในรถ ต้นจึงเดินมาหาพ่อที่รถและได้คุยกับพ่อต้นบอกพ่อว่าเขาชอบโรงเรียนนี้แล้วพ่อกับลูกก็ได้คืนดีกัน และก่อนที่ต้นจะกลับบ้านต้นตัดสินใจไปบอกเรื่องของวิเชียรให้กับครูปราณี และบอกว่าจริงๆแล้ววิเชียรนั้นไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่มันเป็นอุบัติเหตุและยังบอกอีกว่าวิเชียรก็รู้ว่าครูนั้นเป็นห่วง ก่อนที่ต้นจะลาครูกลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้านต้นได้นึกขึ้นว่าเขายังจำวันแรกที่พ่อมารับกลับบ้านได้ดีมันเป็นบ่ายวันศุกร์ที่หลายๆอย่าง คล้ายจะเป็นเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วก็คือตัวของเขาเอง เทอมนั้นเขาสูงขึ้นเพียงสองเซนและยังอีกนานกว่าที่เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ทำให้เขาได้เห็นอะไรมากขึ้นแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเทอมต่อไปจะมีเรื่องตื่นเต้นอะไรรอเขาอยู่ แต่เขาก็อยากกลับไปรวมแก๊งกับเพื่อนๆที่เขารักอีกครั้งเพราะเขารู้ว่าแค่มีเพื่อนที่ดีๆหนึ่งคนอยู่ข้างเรา ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะดีหรือร้ายทุกอย่างก็เหมือนจะผ่านเราไปในชั่วไม่กี่อึดใจเท่านั้น แล้วหนังก็ได้จบลง